บทที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ไม่มีทางเลือก จัดพิมพ์โดยบิก ดูเหมือนว่าฝัดจะบ้าไปแล้วจริงๆ อัลเบิร์ตเปิดอ่าน Daily Prophet ฉบับล่าสุดจากนั้นแอบเหลือบมองไปที่อิโซเบลที่กำลังอ่าน Wizard Weekly และถอนหายใจในใจอย่างเงียบๆอิโซเบลโกรธเขาตั้งแต่พวกเขากลับมาจากสเปนและอัลเบิร์ตก็นอนบนโซฟาเป็นเวลาหลายวันติดต่อกัน ยังโกรธอยู่เหรอ ฉันจะโกรธคุณได้ยังไงแชมเปี้ยนของฉันอิโซเบลพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้น อัลเบิร์ตมองแคทรีน่าอ้อนวอนซึ่งยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้โดยบอกว่าเธอทำอะไรไม่ได้เลย โอเคอย่าโกรธนะ อัลเบิร์ตเดินไปรอบๆโซฟาแล้วเดินตามหลังอิโซเบลเหยียดแขนออกเพื่อกอดอีกฝ่ายจากด้านหลังแนบหัวแล้วกระซิบเบากระซิบเบาฉันรู้ว่าก่อนหน้านี้ฉันค่อนข้างเสี่ยง แต่สถานการณ์จริงไม่อันตรายเท่าคุณคิดแบบนั้นแล้วฉันก็เอาเฟลิกเซอร์ไปด้วยและดัมเบิลดอร์ก็มาช่วยด้วย ตอนนี้คุณเหมือนกับพ่อที่ไม่น่าเชื่อถือของฉันเลยอิโซเบลพูดด้วยสีหน้าตรงไปตรงมาคุณรู้ไหมว่าตอนนี้แม่ของฉันใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นในอนาคต ขอโทษทีฉันประมาท หลังจากที่อิโซเบลจ้องมองอยู่ครู่หนึ่งอัลเบิร์ตก็ขอโทษอย่างจริงจังและยกมือขึ้นเพื่อสัญญาว่าต่อจากนี้ฉันจะปกป้องตัวเองแม้ว่าฉันอยากจะก่อปัญหาแต่ฉันก็จะปล่อยให้คนอื่นทำ ฟังนะเหตุใดคุณจึงดูเหมือนซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังเพื่อสร้างปัญหาแคทรีน่าเงยหน้าขึ้นมองอัลเบิร์ตด้วยสีหน้าแปลกๆไม่ฉันเป็นคนดี เมื่อสังเกตเห็นว่าอิโซเบลยังคงจ้องมองเขาอยู่อัลเบิร์ตก็ไอเบาๆแล้วอธิบายว่าในสถานการณ์สุดท้ายการที่คุณอยู่ในยิมมีแต่ทำให้ฉันกลัวที่จะใช้กำลังเต็มที่และฉันไม่รู้เกี่ยวกับการต่อสู้กับชายลึกลับสนามกีฬาจะถูกทำลายจริงหรือ คราวนี้ลืมมันซะอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นครั้งหน้าอิโซเบลพูดอย่างไม่ใส่ใจคุณรู้ไหมว่าตอนนั้นฉันกังวลแค่ไหน ผู้ชายคนนั้นเป็นคนลึกลับจริงๆเหรอแคทรีน่าหยิบหนังสือพิมพ์ศาสดาขึ้นมาบนโต๊ะเพื่อปกปิดสายตาของเธอและถามอย่างสบายๆมันเป็นชายลึกลับอัลเบิร์ตนั่งลงข้างๆอิโซเบลเป็นคาร่าที่ค้นพบมันก่อนหลังจากบอกฉันผ่านสร้อยข้อมือสื่อสารฉันขอให้คาร่าตามหาอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์ จะเป็นยังไงถ้าอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์ไม่มาเล่นเกมล่ะ ถ้าอาจารย์ใหญ่ไม่อยู่ที่นี่ฉันจะงดเว้นโดยตรงอัลเบิร์ตพูดอย่างใจเย็นแม้ว่าฉันควรจะสามารถต่อสู้กับบุคคลลึกลับได้โดยไม่เกิดประโยชน์ในขณะนี้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้หรือขับไล่เขาออกไปโดยสิ้นเชิงคนลึกลับไม่ยอมแพ้ง่ายๆและการใช้เวลานานเกินไปก็เป็นประโยชน์ต่อเขา คุณมีพลังมากแล้ว แคทรีน่ามองดูอัลเบิร์ตขึ้นขึ้นลงลงแม้ว่าพวกเขาจะเคยเห็นการดวลอันน่าตื่นเต้นผ่านความทรงจำของเขาแล้วก็ตาม ช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างฉันกับชายลึกลับจริงๆแล้วคือการสั่งสมประสบการณ์หลังจากรับประทานยาอายุวัฒนะฟูหลิง ช่องว่างในด้านนี้จะสั้นลงอย่างมาก เดี๋ยวก่อนคุณใช้เฟลิซี แคทเธอรีนามองอัลเบิร์ตด้วยความประหลาดใจ ผู้จัดงานควรตรวจสอบว่าผู้เข้าแข่งขันกำลังโกงหรือไม่ ใช่แต่มีวิธีโกงอยู่เสมอยิ่งกว่านั้นอีกฝ่ายก็โกงก่อนทำไมฉันถึงต้องทำตามกฎของเกมอย่างโง่เขลา อัลเบิร์ตถาม ทันใดนั้นแคทรีนาก็รู้สึกว่าสิ่งนี้สมเหตุสมผล อัลเบิร์ตเหลือบมองอิโซเบลอย่างลับๆและพูดต่อชายลึกลับไม่เข้าใจระดับที่แท้จริงของฉัน ดังนั้นเมื่อเราต่อสู้ครั้งแรกฉันก็มีความได้เปรียบก็ควรจะบอกว่าจริงๆแล้วฉันมีข้อได้เปรียบส่วนใหญ่และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงกล้าดวลกับชายลึกลับ นอกจากนี้ฉันยังต้องแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองไม่เช่นนั้นผู้เสพความตายจำนวนมากจะมาก่อกวนฉันอัลเบิร์ตพูดกับอิโซเบลนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่มิสเตอร์บาทจัดให้ฉันเข้าร่วมการแข่งขันดวลหนึ่งตราบใดที่คุณแสดงความแข็งแกร่งเพียงพอปัญหาต่างๆมากมายจะหายไปเองแม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาไม่คาดฝันสักหน่อย แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถควบคุมได้ คุณไม่ได้บอกความจริงหรืออีกในหนึ่งคุณบอกความจริงเพียงบางส่วนเท่านั้นอิโซเบลมองเห็นกลอุบายเล็กๆน้อยๆของอัลเบิร์ตได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าฉันจะคิดมาโดยตลอดว่าการเอาชนะงานของยูโนฮูคือแฮร์รี่พอตเตอร์อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกสิ่งหากแฮร์รี่พอตเตอร์ล้มเหลวอย่างน่าเสียดายจะต้องมีใครสักคนก้าวขึ้นมาแก้ไขปัญหาและนั่นจะถึงคราวของเขาฉันลงสนามและจำเป็นต้องรู้ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้อย่างปลอดภัยและล่วงหน้า มันควรจะเป็นหน้าที่ของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ที่จะเอาชนะชายลึกลับคนนั้นอิโซเบลขมวดคิ้วเมื่อได้ยินสิ่งนี้และจ้องมองไปที่อัลเบิร์ตแล้วถามว่าคุณไม่ได้วางแผนที่จะหนีจากอังกฤษตั้งแต่แรกเหรอ แน่นอนฉันคิดดูแล้วถ้าวันนั้นมาถึงอัลเบิร์ตยักไหล่แล้วพูดว่าฉันจะรอจนกว่าฉันจะชนะแน่นอนก่อนที่จะต่อสู้กับชายลึกลับ คุณสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และบุคคลลึกลับก็สามารถใช้โอกาสนี้เพื่อทำความเข้าใจคุณได้แคทเธอรีนารู้สึกว่าคำพูดของอัลเบิร์ตดูโอ้อวดเล็กน้อยมีเพียงดัมเบิลดอร์เท่านั้นที่สามารถเอาชนะเขาได้ ฉันยังเด็กและยังมีการเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นเวลานานอัลเบิร์ตมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากแต่ชายลึกลับนั้นแตกต่างออกไปมันยากสำหรับเขาที่จะเติบโตอย่างมาก มีอีกสิ่งหนึ่งที่อัลเบิร์ตไม่ได้พูดนั่นคือเขามีแผงที่สามารถแฮกได้แต่โวลเดอมอร์ตไม่มีดังนั้นยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่อัลเบิร์ตก็จะยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น ครั้งนี้เพื่อนเก่าของโวลเดอมอร์ตได้สนับสนุนทักษะมนต์ดำแก่เขาแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้มนต์ดำบ่อยๆแต่หากเขาต้องการทราบวิธีจัดการกับมนต์ดำเขาก็ต้องรู้เกี่ยวกับมนต์ดำมากพอ ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันมนต์ดำคนใดที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องมนต์ดำ ดัมเบิลดอร์ เพียงเพราะดัมเบิลดอร์ไม่ใช้มนต์ดำไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เข้าใจมนต์ดำจริงๆถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะจัดการกับมนต์ดำชั่วร้ายเหล่านั้นได้อย่างไร ถ้าเป็นไปได้ปล่อยให้แฮร์รี่พอตเตอร์ปราบชายลึกลับคนนั้นดีที่สุด อิโซเบลพูดเบาๆเธอไม่อยากให้คนของเธอเสี่ยง จริงๆแล้วฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันอัลเบิร์ตพูดด้วยรอยยิ้มท้ายที่สุดแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์คือผู้กอบกู้ แฮร์รี่พอตเตอร์โชคร้ายจริงๆแคทรีนาพึมพำเบาพึมพำเบาเพียงเพราะตำแหน่งที่เรียกว่าผู้กอบกู้เธอจำเป็นต้องต่อสู้กับชายลึกลับจนตายหรือเปล่า อัลเบิร์ตเหลือบมองแคทรีนาแล้วพูดอย่างเงียบๆนั่นคือชะตากรรมของเขา ก็เหมือนกับสิ่งที่คุณจะพูดนั่นแหละ คุณรู้ไหมว่าใครเลือกแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นศัตรูตัวฉกาจของเขาอัลเบิร์ตอธิบาย ความหมายคืออะไร หมายความว่าจริงๆแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีทางเลือกแต่เรื่องนี้ไม่ใช่โอกาสสำหรับเขาอย่างน้อยดัมเบิลดอร์ก็เลือกเขาตราบใดที่แฮร์รี่พอตเตอร์ยังไม่ตายอนาคตของเขาจะดีกว่าอนาคตของคนส่วนใหญ่อย่างแน่นอนก็ดีถ้าเขาต้องการเขาอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์หรือเจ้าหน้าที่อาวุโสของกระทรวงเวทมนต์ในอีกสิบปีข้างหน้ายิ่งกว่านั้นอัลเบิร์ตพูดอย่างมีความหมาย คุณไม่รู้หรอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหายนะเด็กชายอมตะ คุณหมายถึงอะไร แคทเธอรีนารู้สึกอยู่เสมอว่าอัลเบิร์ตชอบพูดสิ่งที่เข้าใจยากบางอย่าง มันไม่ง่ายที่จะตายแม้ว่าคุณจะตกอยู่ในอันตรายก็ตาม อัลเบิร์ตอธิบาย ปัญหาเดียวก็คือมันสามารถส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบตัวคุณได้อย่างง่ายดาย ถ้าคุณไม่โชคดีคุณก็อาจตายได้อย่างง่ายดาย เช่นเดียวกับเขาวงกตของการประลองเวทไตรภาคี หากฉันไม่แข็งแกร่งพอหากแข็งแกร่งเกินไปคุณอาจตายได้ ดังนั้นการอยู่ห่างจากเขาจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับดัมเบิลดอร์หรือเปล่า จู่ๆอิโซเบลก็ถาม คุณคิดว่าศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ต้องการใช้แฮร์รี่ พอตเตอร์ฆ่าโวลเดอมอร์หรือเปล่า ดัมเบิลดอร์เหรอแม้ว่าเขาจะหวังว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะสามารถเอาชนะชายลึกลับคนนั้นได้ แต่ก็ไม่ควรพิจารณาใช้เขา อัลเบิร์ตคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเขาแค่พยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้แฮร์รี่ พอตเตอร์หนีไปได้ นำทางแฮร์รี่ให้กลายเป็นฮีโร่ที่กล้าเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตัวเอง จะเป็นอย่างไรถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ต้องการล่ะ แคทเธอรีนาถาม ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบชีวิตที่คนอื่นจัดไว้ และฉันก็ไม่ชอบมันด้วย แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีทางเลือกเว้นแต่เขาต้องการถูกยูโนฮูฆ่า การเอาชนะยูโนใครคือทางเลือกเดียวของเขา อัลเบิร์ตพูดเบาๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันคิดว่าเขาจะเอาชนะยูโนใคร ใช่ไหม มีบางอย่างที่คุณไม่สามารถพูดเรื่องไร้สาระได้ไม่อย่างนั้นมันจะนำไปสู่ความตาย จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันกล้าพูดได้เลยว่าชายลึกลับคนนั้นไม่เข้าใจสาเหตุและผลระหว่างเขากับพอตเตอร์ อัลเบิร์ตพูดพร้อมดูหนังสือพิมพ์บนโต๊ะ ถ้าเขารู้ข่าวเขาอาจจะมาเยี่ยมคุณเป็นการส่วนตัวหรือมาก็ได้ มีคนเชิญคุณมา เขาไม่รู้ ฉันไม่รู้แน่นอน แต่เขาจะพยายามคิดให้ออกจากคำทำนายที่เขาและแฮร์รี่มีร่วมกัน อัลเบิร์ตพูดอย่างมีความหมาย อย่างไรก็ตามอัลเบิร์ตเดาผิด ในขณะนี้โวเดอมอร์ตไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การวางแผนลูกบอลคริสตัลในภาควิชาลึกลับ แต่กำลังคิดถึงเหตุการณ์ทั้งหมด ในท้ายที่สุดเขาถูกบังคับให้หลบหนีด้วยตนเอง ซึ่งเกือบจะทำให้โวเดอมอร์ตโกรธ โอ้ขอโทษทีดูเหมือนเขาไม่มีจมูก หลังจากการวิเคราะห์และระดมความคิดโดยโวเดอมอร์ต เขาตำหนิดัมเบิลดอร์ครั้งใหญ่ที่สุด ไม่มีทางเลยที่จู่ๆดัมเบิลดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นและทำหน้าที่เป็นกรรมการ มันดูน่าสงสัยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อาจมีกับดักที่เตรียมไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะ และอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันก็เป็นเหยื่อล่อให้เขาติดกับดัก โดยมีจุดประสงค์ของการฟื้นคืนชีพของเขาข่าวนี้ถูกเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเขากลับมาแล้ว เพื่อลดแรงกดดันจากกระทรวงเวทมนต์ สิ่งที่ทำให้โวเดอมอร์ตไม่สบายใจก็คือไม่เพียงแต่เหยื่อจะไม่อร่อยเท่านั้น แต่ยังทำให้ฟันของเขาจักกะจี้อีกด้วย อัลเบิร์ต อันเดอร์สันมีพลังมากกว่าที่คาดไว้มาก ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมบาร์ตี้เจอร์ถึงใช้การสมรู้ร่วมคิดและในที่สุดก็พ่ายแพ้ให้กับเขา ผู้ชายคนนั้นผิดปกติผิดปกติมากไม่มีทางที่เลือดโคลนจะมีพลังมากขนาดนั้น โวเดอมอร์ตรู้ดีว่าพลังเวทมนต์ส่วนใหญ่ของเขามาจากเลือดสลิธีรินของเขา ในบรรดาพ่อมดที่มีพลังเวทมนต์แข็งแกร่งกว่าเขา จนถึงตอนนี้โวเดอมอร์ตเพิ่งพบกับดัมเบิลดอร์เท่านั้น พลังของเลือดสีโคลนนั้นมาจากไหน ทายาทของตระกูลเวทมนต์ชื่อดังเหรอ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโวเดอมอร์ตคือระดับความแข็งแกร่งของแอนเดอร์สัน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้หรือความสำเร็จด้านมนต์ดำ ทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าอัลเบิร์ต แอนเดอร์สันเป็นพ่อมดที่มีความสามารถสูง นั่นคือสิ่งที่สามารถรู้ได้จากการต่อสู้ที่แท้จริงกับเขาเท่านั้น ขอองอ ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคืออีกฝ่ายยังเด็กและไม่มีข้อได้เปรียบในบางด้าน ก่อนที่เขาจะเติบโตเต็มที่ โวเดอมอร์ตมั่นใจว่าเขาสามารถฆ่าเขาได้ ตราบใดที่ไม่มีคนอื่นที่จะเข้ามา ทาง ท่านอาจารย์กอยและคนอื่นๆได้ถูกปล่อยตัวแล้ว ลูเซียสเคาะประตูแล้วเดินเข้าไปรายงานข่าวดีแก่โวเดอมอร์ตด้วยความเคารพ สำหรับเรื่องนี้ พวกเขายังจ่ายราคาเช่น ขอให้ผู้คนช่วยเหลือผ่านการเชื่อมต่อ เช่น บริจาคเรือใบจำนวนมากให้กับโรงพยาบาลเอส มุงส์ Hospital for Magical Malady and Malady ให้เซเวอรัสมาหาฉันเถอะ โวเดอมอร์ไม่สนใจคำพูดของมัลฟอย ลูเซียสก้มศีรษะลงแล้วจากไปมองหาสเนปเพื่อนเก่าของเขา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่กล้าให้ดาร์กลอร์ดรอนานเกินไปแล้วรีบไป ฉันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลือดสีโคลนที่ชื่ออัลเบิร์ต แอนเดอร์สัน โวเดอมอร์พูดตรงประเด็น นอกจากนี้ถ้าคุณมีโอกาสก็ฆ่าเขาซะ ฉันเกรงว่านี่จะเป็นเรื่องยาก สีหน้าของสเนปแทบจะหยุดลงและเขาต้องเตือนเขาว่า อัลเบิร์ต แอนเดอร์สันคอยระวังฉันอยู่เสมอ และตัวเขาเองก็มีลางสังหรณ์ถึงอันตราย โดยเฉพาะหลังจากประสบกับเหตุการณ์ภายหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสังหารเขา โวเดอมอร์เหลือบมองสเนปซึ่งรีบก้มศีรษะลงและหยุดพูด จริงๆแล้วสเนปรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสเปน แต่เขาไม่คาดคิดว่าโวเดอมอร์จะขอให้เขาลอบสังหารอัลเบิร์ต โชคดีที่โวเดอมอร์ไม่ได้บังคับให้เขาทำภารกิจนี้ ไม่เช่นนั้นเขาก็ไม่รู้วิธีแก้ปัญหานี้จริงๆ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง สเนปก็ไม่รู้เหมือนกัน หากคุณทำงานหนักคุณอาจประสบความสำเร็จได้ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด ตัวตนของคุณก็จะถูกเปิดเผยอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าผลกำไรโดยสิ้นเชิง เมื่อใดที่อัลเบิร์ต แอนเดอร์สันมีความสำคัญต่อโวเดอมอร์มากจนเขาต้องการจะฆ่าเขาแม้ว่าเขาจะถูกเปิดโปงก็ตาม ถ้าอาจารย์ยอมให้ฉันเปิดเผยตัวตนของฉัน ฉันจะพยายามฆ่าเขาก็ได้แต่ฉันไม่แน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงเวลาโปรดอนุญาตให้ฉันกลับไปหาคุณและรับใช้คุณ สเนปรู้ดีว่าเขาควรพูดอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงโวเดอมอร์ ฉันยังต้องการให้คุณอยู่กับดัมเบิลดอร์และรวบรวมข้อมูลให้ฉันต่อไป ในที่สุดโวเดอมอร์ก็ไม่ยอมให้สเนปเสี่ยง ฉันได้ยินมาว่า คอร์นีเลียส ฟัดมีแผนจะส่งคนไปเรียนที่ฮอกวอตส์เพื่อรับตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด บางทีเราอาจใช้โอกาสนี้และใช้กระทรวงเวทมนต์ขับไล่ดัมเบิลดอร์ออกจากโรงเรียน ฉันคิดว่าพวกเขาฉันแน่นอนอยากทำแบบนั้น สเนปเสนอ ถ้าเราทำสำเร็จบางทีโอกาสของเราอาจจะมาถึง ถ้าอย่างนั้นก็ทำเลย มันไม่สำคัญว่าคุณจะล้มเหลว โวเดอมอร์เห็นด้วย อย่าเปิดเผยมัน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้ว่าสเนปจะพูดแบบนี้แต่เขาก็เข้าไปหาดัมเบิลดอร์ทันทีหลังจากออกไปและรายงานเรื่องนี้ให้เขาทราบ ไม่ต้องกังวลแอนเดอร์สันทำนายไว้ว่าฉันจะถูกไล่ออกจากโรงเรียนโดยฝัด ดัมเบิลดอร์พูดอย่างใจเย็น คุณไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่คุณไม่อยู่ที่โรงเรียนเหรอ สเนปไม่เข้าใจว่าทำไมดัมเบิลดอร์จึงสงบสติอารมณ์ได้ สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด พวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จเชื่อฉันเถอะ ดัมเบิลดอร์เล่าว่าอัลเบิร์ตถามตัวเองว่าเขาต้องการขนมหรือเปล่า และอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวแล้วพูดว่า อย่าลองเลยนั่นเป็นถั่วที่หักยาก